ใครชอบปิดเปื่อยก็เอาไว้นานๆนะแต่ว่าฉัน ฉันชอบกินผักกำลังกรอบๆแบบเนี้ย เราจะกินไม่ตักเยอะ ไม่พอเดี๋ยวเอาใหม่ มามามากินข้าวกินข้าวกินข้าว จ้ะ
อืม
นี่เลย ต้องใช้ส้อมค่ะวันนี้ เดี๋ยวสิคะ ตรงนี้
อืม โอ้ใส่คำแรกเลยนะจ๊ะ
อ่ะแน่นอนสิจ๊ะ งั้นหมดล้ำอ่ะ
อืม
นอกจากล้ำแล้วมันต้องแซ่บโต๊ะนะ
อืม ผักสดกรอบโคน
จริงๆมันต้องใช้ มือยิบม้วนเลยนะ
จ้ะ
แต่ว่า <coughs> มันร้อนจ้ะ เดี๋ยวจะกินแล้วร้อนยิบทั้งแท่งเข้าไปแล้วมันจะกลับลำยากในปาก
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม สมใจอยากเลย กวางตุ้ง
ไม่มันเป็นผักเราเองด้วยไง
จ้ะ มันกรอบ
มันปลูกเองเนาะมันกรอบอร่อย
อืม
แม่กลัว กลัวไม่รอด อร่อยจริงค่ะคุณ เนี่ยฉันชอบแล้วก็ยำหน่อเด้อของคนเหนือใส่ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูแล้วมีใบแมงลัก
จ้ะ อืม อร่อยเลย อืมเสียงผักคุณแม่เลย ขนาดหนูนั่งอยู่ห่าง สองร้อยเมตรยังได้ยินเสียงผัก
อันอยู่ในกระทะมันจะเปื่อยกว่านี้นะ
จ้ะ
แต่ฉันกินฉันชอบกินกรอบๆค่ะ
ว่าวางเลยไหม รดน้ำโอ้
แล้วมันขาดไม่ได้นะพริกเนี่ย
ต้องมีพริก ดูสิคุณทุกคนจ้า
เดี๋ยวไปเรียกพวกนั้นมากินข้าว
จ้ะ
อะไรลูกอะไร อืม เมื่อวานฉันบอกฉันแกล้งพูดว่าฉันจะขายมีคนที่ต่อมาจะซื้อคนแถวนี้แหละ จะเอาไปจ้อ เอาไปจ้อประกาศ บอกเดี๋ยวจ้อเสร็จบอกไม่ได้ขายแล้ว เดี๋ยวจ้อเสร็จจะเอามาให้กิน พี่ชาย
ผักสดปลอดสาร
นั่งเป็นคนแปลก
ผักสดปลอดสารใครก็อยากกินเนาะคุณแม่
อืม
เมื่อเช้าเห็ดไปแป๊บเดียว
แย่งกันปุ๊บเลย
จ้ะ
เจอเหมาเลยไม่ถึงไม่ถึงพิติด้วย
จ้ะ
พ่อค้าคนกลางไม่ถึงแล้ว อืม
อืดโอ้โห ล้ำล้ำขนาด
ไม่มีมันเลย อืม
ดีเนาะคุณแม่ สุดยอด
เวลาเราอายุเยอะๆฟันเราไม่ค่อยดีก็ใช้กรรไกรช่วยตัด
ค่ะ
ก็ดีนะ มันก็ช่วยให้เรา
นี่แหละเขาเรียกว่ากินผักเป็นอาหารเนาะคุณแม่
อืม เขาเรียกว่ากินผักเป็นอาหารแล้วกินอะไรกินข้าวไม่เป็นอาหาร เขาเรียกกินอาหารเป็นยา
เราคุณแม่ <laughs> อ๋อ กินผักเป็นอาหารหนูพูดผิดต้องพูดว่ากินผักเป็นยาเนาะ
อืม
อ้าว
อืม
พูดผิดไม่ถูกสักที
เขาอยากกินอาหารเป็นยา
อ่ากินอาหารเป็นยา
ดีกว่ากินยาเป็นอาหาร
อืม
ไหม
อืม
หมูมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ แล้วก็ใช้อย่างนี้ค่ะ ซื้อกรรไกรดีๆไว้สักอันหนึ่งแข็งแรงแข็งแรงอันนี้ไม่ค่อยดี
ชีวิตอย่าไปทำให้มันยุ่งยากเนาะแค่ง่ายๆอืมนั่น
อืม อืม
อืม อืม ปิดปิดแล้วปิดปิด
พอแล้วจ้ะเดี๋ยวจะเผลอร้องเพลงเกี่ยวตอนกินข้าวเสียมารยาท
อืม ล้ำขนาดนะเจ้า